กับเราสวัสดีค่ะ พบกันในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถบ้านสวยสภาพดีค่ะ เครื่องเกียร์ดีความร้อนปกติสบายหายห่วงนะคะ พร้อมคอกสแตนเลสด้วยค่ะ รถบ้านมือสองนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ รถ Nissan Navara นะคะ Navara Cab เปิดได้ค่ะ ปี 2011 เครื่อง 2.5 DI เครื่องเกียร์ปกติความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้ภายในสวยเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างแน่น ยางขอบ 16 ปี 24 ภาษี 69 มีคอกสแตนเลสมาให้ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถพร้อมใช้พร้อมขับค่ะวิ่งทางไกลได้เอกสารครบพร้อมโอน สนใจโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงด้วยตนเองเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป หาไม่เจอ หาคำว่าเพิ่มเติมแล้วกดตรงนั้นเลยค่ะ จะได้เจอรายละเอียดใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ